สวัสดีครับ ผมแม็กคอนโทรลซิ่ง channel นะครับผมโอ้ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วครับพี่น้อง วันนี้ผ่านมาเจอ เจ้าช้างไวไฟครับผมเกษตรพัฒนา โอ้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้าวอะไรพี่น้องเอา ข้าวนาปีก็หมดแล้ว ขี่รถผ่านมามองเห็นไกลๆนึกว่าเอ๊ะ ข้าวอะไรมาเหลืออยู่ตรงนี้ข้าวนาปังก็ไม่ใช่ หรือข้าวอะไรเดี๋ยวเราไปตามชมพี่น้อง โอ้กระเดาออกดอกแล้วพี่น้อง กระเดาหวานหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ จิ้ม ลาบพี่น้อง เอาเราไปดูเจ้าช้างไวไฟหน่อยมาเกี่ยวข้าวอะไรกันโอ้ดูพี่น้อง เอา เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่าเกี่ยวอะไร โอ้ เจ้าช้างไวไฟเรามา เกี่ยวลูกข้าวพี่น้องโอ้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นพี่น้อง <laughs> ที่เกี่ยวลูกข้าวเอ้า เดี๋ยวเราไปดูดิ โอ้แต่ว่า ข้าวก็ไหลนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดิ ลูกข้าวมันเป็นยังไง โอ้ โอ้เป็นข้าวที่เขาเกี่ยวแล้วพี่น้อง เกี่ยวแล้วทีนี้มันลูกข้าวมันออกโอ้แต่ว่ารวงดี เออผมก็เพิ่งเคยเห็นนะพี่น้อง แต่ว่าเห็นว่าแถวนี้เขาไม่ค่อยให้ วัวควายลงนะครับผมเขาจะเอา ลูกข้าวไว้ เออแต่ก็ได้เกี่ยวของเขาจริงๆนะครับ แต่มันก็บางๆ โอ้ข้าวแบบนี้ก็เกี่ยวสบายเลยพี่น้อง เอาเราตามไปดู ยังโบหวานเหมือนเดิมครับเจ้าช้างไวไฟเรา เกษตรพัฒนา โอ้ โอ้นี่ครับทุกคนดูครับผมโอ้นี่มันเป็นลูกข้าวอย่างนี้เอง โอ้แต่ว่าโอ้ โอ้แต่ว่าลวงใช้ได้เลยพี่น้องโอ้เขาท่าเขาท่า หว่านข้าว ครั้งเดียวได้เกี่ยวสองครั้งพี่น้อง โอ้ โอ้แต่ว่าถือว่าโอเคเลยครับผม แต่ว่าไม่รู้ <laughs> จะได้ค่ารถเกี่ยวหรือเปล่าเอา โอ้เกี่ยวแบบนี้ก็สบายครับพี่น้องเกี่ยวตาม ร่องรถเกี่ยวเก่าเลยเกี่ยวลูกข้าวครับผม เอา เกี่ยวลูกข้าวที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาครับผม เอา เห็นบอกว่าแถวนี้โอ้มีหลาย หลายไร่ครับผมเอา โอ้ ไม่ต้องลอยเครื่องอะไรมากมายพี่น้อง ข้าวบางๆ โอ้เจ้าช้างเรา เอา ตัวเดินสิบสอง เอช พี ไฟแท็กแปดสิบเซน โซ่สี่สิบแปดข้อเอาทำ กิตัน เอตัวนี้ไม่รู้ว่ายี่สิบสามหรือยี่สิบสองนะครับพี่น้องไม่ค่อย แน่ใจเท่าไหร่แต่ว่าเครื่องนี้ เจ โอ แปด ซี ครับผม ระบบท่อส่งเข้าข้างอุ้มครับผม อุ้มสองตันห้าปากเกี่ยวสามเมตร โอ้ คล่องตัวเลยทีเดียวเจ้าช้างเรา โอ้แต่ว่าลูกข้าวออก โอ้ เหมือนข้าวนาปีเลยพี่น้อง โอ้แต่ว่าผมดูแล้วจะได้เยอะอยู่ นู่นครับผม ฝั่งนู้นก็มีนะครับนั่นลูกข้าวครับเหลืองๆอยู่นั่นแล้วก็เกี่ยวเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็ กำลังออกครับผม ก็สูบน้ำใส่นะครับผมเนี่ยโอ้ดีนะแต่ว่าไม่รู้ว่าหว่านปุ๋ยหรือเปล่า เอาเรามาชม เจ้าช้างต่อ โอ้เกี่ยวไวมากพี่น้องเกี่ยวลูกข้าวครับผม โอ้มีน้ำ นิดๆไม่ลมอีกต่างหากโอ้วิ่งสบายเลยสิ่งนี้แหละครับที่รถเกี่ยวต้องการ เอา เอาแกขับเองครับผมเอาใครต้องการจะเกี่ยวลูกข้าวหรือยังไง ติดต่อ เท่าแก่ได้เลยครับผมอยู่บ้านขุยครับบ้านขุยน้อยนะ <laughs> เอา บริการถึงใจครับผม เอาเรามาชมเจ้าช้างไวไฟเกษตรพัฒนา เกี่ยวข้าวมะลิพี่น้องเกี่ยวลูกข้าวมะลิ โอ้ยากเลย เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้วเจ้าช้างเรา เดี๋ยวเอาลูกข้าวครับผม ข้าวไม่หนาอะไร โอ้ภาพ นี่ อาจจะย้อนแสงหน่อย เอาไงเจ้าช้างเรา วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอา ต่อเดิมยอดฮิตพี่น้องสิบสองเฮชพี ไม่แค่แปดสิบต้นเต้น โอ้พูดผิดพูดถูกไปน้องเอาสี่สิบแปดข้อ ท้าย ปั๊มแปดอ้าว อิตันเบอร์ยี่สิบสาม ท้ายเครื่องยนต์ยอดฮิตเกโอแปดสี่ คุมสองตันห้าปากเกี่ยวสามเมตรครับผม มีความคล่องตัวสูงเลยทีเดียว เอ๊ะช้างเรา โอ้ลูกข้าวพี่น้องแต่ว่าข้าวไหลดีมาก เอาผมก็เพิ่งเคยเห็นครับผมเอา เดี๋ยวเรามาชมเจ้าช้าง เกี่ยวลูกข้าวมะลิหน่อย โอ้หน้าลอยเลย ไม่ลมนะพี่น้องมีน้ำนิดๆ วิ่งสบายเลยแบบนี้ เอาใครที่กำลังอยากจะเล่นรถเกี่ยวอยากจะเล่นรถอูหรือ เล่นรถบริษัทเอาวันนี้มาดูคลิปแม็กคอนโทรลซิ่งครับผมเอาไปเปรียบเทียบเอา เอา ค่ายไหนอูไหนดีหมดพี่น้อง แล้วแต่ชื่นชอบ แต่ว่าโอ้รถเกี่ยวข้าวสมัยนี้พี่น้อง ผุดขึ้นยังกับดอกเห็ดเลย หลายชื่อหลายอูมาก ราคาก็โอ้แพงเหมือนกันรถเกี่ยว โอ้ เจ้าช้างเราหมุนปิ้วเลย ของตัวสูงมากพี่น้อง ขนาดผมมาถ่ายคลิปผมยังชอบเลยเจ้าช้างไวไฟ เอาวิ่งแล้ว <laughs> โอ้น้ำกระจายเลย เกี่ยวลูกข้าวมะลิครับผมไม่ใช่ข้าวนาปังไม่ใช่ข้าวนาปี นาปีจบไปแล้วอันนี้มาเกี่ยวลูกข้าวนาปี ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเอาผมเรียกแบบนี้ก็แล้วกันเอา ใครที่ชื่นชอบคลิปแม็กคอนโทรลซิ่งก็ฝากกดติดตามด้วยครับ เอาเรามาดูความคล่องตัวเจ้าช้างไวไฟ เกษตรพัฒนาครับผม โอ้เสียงนิ่มมากพี่น้อง เกี่ยวดีเกี่ยวนิ่มมาก โอ้ถึงจะเป็นลูกข้าวแต่ว่าโอ้ ข้าวไหลใช้ได้เลยพี่น้อง โอ้ขออภัยเลยครับผม เพราะว่าถ่ายมุมนี้ภาพอาจจะมืดหน่อย โอ้ <laughs> ช้างเหรอเจอฟางหนาแล้ว โอ้อันนี้ฟางสองชั้นเลยพี่น้อง ชั้นแรกเกี่ยวไปแล้วอันนี้ชั้นที่สอง โอ้อัดฟางได้สองเด้งเลยที่นี่ สุดยอดเลย เอา ใกล้จะเสร็จแล้ว เสียงไม่แรงไม่ดังพี่น้องเสียงนิ่มๆเลยได้ยินแต่เสียงเทอร์โบ สุดยอด โอ้ฝุ่นละอองเลยพี่น้อง เอา สามโอ้ภาพอาจจะกระตุกหน่อยพี่น้องเพราะว่าเดินบนคันนา ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วครับพี่น้องตั้งแต่หมดข้าวนาปี คงต้องรอให้มีข้าวนาปังก่อน ก็อาจจะมีคลิปลงเรื่อยๆพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม โอ้ ช้างเรามีกระดกนิดนึง โอ้เกี่ยวลูกข้าวก็วิ่งสบายแล้วพี่น้องเอา มีเสียงลมนิดนึงก็ขออภัยด้วยครับผม ไม่ว่ากันนะครับพี่น้องอ่าเอาหน้าหนาวแล้ว ลมหนาวมา ทุ่งข้าวที่อำเภอชุมพวงบ้านปีบพี่น้องโอ้ทุ่งข้าวมหาศาลเลย แต่ว่ารถเกี่ยวก็เยอะเหมือนกัน เอาเกี่ยวนิ่มๆไปเรื่อยๆครับผมโอ้ นิ่มๆก็ control ก็ซิ่งเหมือนกันครับผม เพราะว่าเกี่ยวลูกข้าวข้าวไม่หนาเท่าไหร่ ข้าวไม่หนาเกี่ยวสบายเลย ถ้าไม่เกรงใจเจ้าของนาก็คงจะวิ่งเร็วกว่านี้ครับผม <laughs> เอา เอา คลิปนี้ก็ยาว เกือบสิบสองนาทีพี่น้องครับผมเอา ใครที่ชื่นชอบคลิปแม็กคอนโทรลซิ่งก็ฝากกดติดตามด้วยครับ เอาแถมนิดนึงพี่น้องเอาใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว เอาพอแล้วครับผม <laughs> สวัสดีครับสิบสองนาทีพอดี คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม